วิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ ในคลิปนี้เราจะสำรวจวิธีคิดและมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งวิธีคิดนี้เป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาและฝึกฝนได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดของชีวิต การเข้าใจและนำวิธีคิดของคนสำเร็จมาใช้ จะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายและพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง เคยสงสัยไหมคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จเขามีวิธีคิดอย่างไร ทำไมเขาถึงสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจชื่อดัง นักวิทยาศาสตร์ นักกีฬา หรือแม้แต่นักแสดง พวกเขามีวิธีคิดที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไปค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีคิดของคนสำเร็จให้ฟังกันนะคะ เริ่มจากการคิดบวกและมองหาทางออกค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมองโลกในแง่ดี พวกเขาเชื่อว่าไม่มีปัญหาใดที่ไม่มีทางแก้ และพยายามมองหาวิธีที่ปรับตัวและก้าวไปข้างหน้าเสมอค่ะ ตัวอย่างเช่น วอลต์ ดิสนีย์ ก่อนที่เขาจะสร้างอาณาจักรดิสนีย์ที่ยิ่งใหญ่ เขาเคยถูกไล่ออกจากงานเพราะถูกมองว่าขาดจินตนาการ แต่เขาไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ค่ะ เขากลับใช้ประสบการณ์นี้เป็นแรงผลักดันให้เขาสร้างผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และในที่สุดเขาก็สามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงทั่วโลกค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน คนสำเร็จจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและมีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขาวางแผนและทำงานอย่างไม่ลดละ เพื่อไปถึงเป้าหมายเหล่านั้น การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรามุ่งมั่นและไม่หลงทาง บิล เกตก็คือตัวอย่างที่ดีมากค่ะ เขามีเป้าหมายตั้งแต่เด็กว่าอยากจะนำคอมพิวเตอร์เข้ามาในทุกบ้าน และเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น วันนี้ Microsoft ได้กลายเป็นบริษัทที่ใหญ่และมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก คนที่ประสบความสำเร็จยังเรียนรู้ความล้มเหลวด้วยนะคะ พวกเขามองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ พวกเขามองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ พวกเขาไม่ย่อท้อต่อความผิดพลาด แต่กลับใช้มันเป็นบทเรียนในการพัฒนาตนเอง โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ที่สร้างหลอดไฟฟ้าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เขาเคยล้มเหลวมากกว่า 1,000 ครั้งในการพยายามสร้างหลอดไฟ แต่เขาไม่เคยย่อท้อและยังคงพยายามต่อไป ในที่สุดเขาก็สามารถสร้างหลอดไฟที่ใช้งานได้จริง และเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาล การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ คนสำเร็จไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง พวกเขาอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ และเข้าร่วมการอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ โอปราห์ วินฟรี นักแสดงและพิธีกรชื่อดังเป็นตัวอย่างที่ดี เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน แต่เธอไม่เคยหยุดเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เธออ่านหนังสือมากมายและเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น ในที่สุด เธอก็สามารถกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวงการสื่อสารมวลชน อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ ความอดทนและพยายามอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จไม่ได้มาในชั่วข้ามคืน คนสำเร็จมักมีความอดทนและพยายามทำงานอย่างต่อเนื่อง แม้จะเจออุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาไม่ย่อท้อและเดินหน้าต่อไป ตัวอย่าง J.K. Rowling ผู้เขียนหนังสือ Harry Potter ก่อนที่เธอจะได้รับความสำเร็จอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ เธอเคยถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายแห่ง แต่เธอไม่ยอมแพ้และยังคงเขียนต่อไป ในที่สุดหนังสือ Harry Potter ก็กลายเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลกค่ะ ทั้งหมดนี้คือวิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ การคิดบวกและมองหาทางออก การมีเป้าหมายที่ชัดเจน การเรียนรู้จากความล้มเหลว การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และความอดทน และพยายามอย่างต่อเนื่อง ล้วนเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตของเราได้ค่ะ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ อย่าลืมนำวิธีคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และพยายามทำงานอย่างไม่ลดละเพื่อไปถึงเป้าหมาย อย่ากลัวที่จะล้มเหลว แต่จงใช้มันเป็นบทเรียนในการพัฒนาตนเอง และที่สำคัญ อย่าลืมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อให้เรามีความรู้และทักษะที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องสมองอัจฉริยะของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มีเนื้อหาที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ